ตรงนี้พอจะรู้จักพวกเราหมดเลยไหมครับ No One Else รู้จักใช่ไหมโอเคนะ แล้ว สามารถบอกชื่อเพลงของเราที่ยาวที่สุดได้ไหมฮะชื่อเพลงอะไร ผิด คดีฆาตกรรมในห้องปิดตายถูกต้องแต่ว่ายังไม่ออก
ยังไม่ใช่ของเราด้วย
เพลงยังไม่ออก
เฮ้ยมีคนรู้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เมื่อวานพี่พูด
ผมว่าเขาก็บอกไม่ถูกแล้วมันกี่พยางค์อ่ะ
ใช่เป็นเพลงใหม่นะครับที่เราจะมีกับพี่ว่าน
ธนกิจนะครับออกวันที่
ธนกิจ
29 นี้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับเป็นเพลงที่เราได้ collab คนอื่นครั้งแรกนะครับแล้วก็ชื่อยาวที่สุดโดยที่ผมไม่ได้เขียนนะครับที่ว่าเขาเขียนมาให้บอกว่า ชื่อเพลงว่า แล้วคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายก็คลี่คลายด้วยรอยยิ้มของเธอ
ชอบท่ามากเลย ลิ้นพันกันกับลิ้น
ดูตั้งใจมากๆไง
ไม่ใช่ลิ้นพันกันเพราะเมา
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเฮ้ยคุณผมขอแซวนิดนึงหน่อยได้ไหม
ทำไม
คือผมวันนี้ผมเวลาเล่นดนตรีผมพยายามสอดส่องทั้งงานนะ ผมเห็นคุณมีอยู่คู่นึงอ่ะเขาดูรักกันมากจนแบบเราอิจฉามากๆเลยอ่ะ
คู่ไหน
ผมคู่ที่เขายังไม่สนใจเราตอนนี้
ผมจะไปอิจฉาเขาตอนนี้
ผมพูดลอยๆแล้วกัน
อ๋อเหรอ
แต่บอกว่าน่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้มาอยู่ในเทศกาลของเขา
เฮ้ย แต่โต๊ะนั้นน่ะมีหลายคู่นะ ที่เราคุ้นหน้ามากเลย
อีกคู่ เอาจริงๆอีกคู่หนึ่งผมไม่อยากแซว
เราไปเล่นงานแต่งเขามาด้วย
อีกคู่หนึ่งเนี่ยผม FC เขาอยู่แล้ว นะฮะ
อาหารใช่ไหมอาหารใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ยินดีมากๆนะที่วันนี้มากันหลายๆคนเลยไม่ใช่ว่าแค่โต๊ะนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆคู่ที่ ชอบในเพลงของพวกเราแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เลือกให้พวกเราอยู่ในวันพิเศษของพวกคุณ
ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนขอเสียงปรบมือให้ทุกๆคนเองด้วยนะครับถ้าไม่มีพวกคุณแขกผู้เกียรติที่น่ารักก็
นะครับ
งานวันนี้จะไม่อบอุ่นขนาดนี้เลยนะครับและขอบคุณพี่เตยด้วยนะครับที่เลือกพวกเรานะครับ No One Else แล้วก็ทุกๆคนนะครับทำให้ ปีนี้ไม่ต้องเหงา คนเดียวแล้วโว้ ได้ข่าวว่าวันนี้มีหลายคู่เลยนะเมื่อกี้ สวีทได้เลยนะอย่าให้อิจฉาเยอะนะ สำหรับใครที่โสดยกมือขึ้น มาเรามาอยู่เป็นเพื่อน แน่ใจ ชัวร์นะ กี่เดือนกุมภาที่ไม่เคยมีคนกุมมือ กี่เดือนมีนาที่ไม่ได้เจอคนมีใจ กี่เดือนกันยาที่ไม่มีกันได้คนผ่านไป กี่เทศกาลที่ฉันต้องเหงาคนเดียวอย่างนั้น กี่ปีแล้วที่ฉันต้องทนมองคนที่เขารักกัน กี่หน้าหนาวที่ฉันต้องเดินร้องไห้ติดเพียงลำพัง กี่เกมรักที่ดองเอาไว้อาจเธอได้ไป ได้ฟังแต่ปีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเธอ เพราะว่าในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินออกมา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแต่ในฝันขอบคุณนะที่เธอรักฉันและทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม ต่อจากนี้ฉันไม่ต้องเหงาเพราะในปีนี้มีเราฉลอง ด้วยกัน ร้านดอกไม้ที่น่าจะเดินผ่านกุหลาบสีขาวที่อยากจะซื้อใครมาตั้งนาน ร้านที่มีแต่คู่รักเขานั่งกินด้วยกันไปไหนก็ เซอร์ไพรส์ในวันสำคัญขอบคุณนะที่เธอได้เข้ามาเป็นคนนั้น กี่ปีแล้วที่ฉันต้องทนมองคนอื่นเขารักกัน กี่หน้าหนาวที่ฉันต้องเดินโรงงานติดเพียงลำพัง เพลงรักที่ร้องเอาไว้และเปิดให้ใครได้ฟังแต่ปีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะพวกเธอไง ใน ปี ฉันไม่ต้องเหงา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแต่ในฝันขอบคุณนะที่เธอรักฉันและทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแต่ในฝันขอบคุณนะ ขอบคุณฉันขอบคุณนะ ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม ขอบคุณนะที่เธอได้เข้ามาเป็นคนนั้น ต่อจากนี้ฉันไม่ต้องเหงาเพราะในปีนี้มีเราฉลองเพราะว่า ด้วยกัน ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่เอ็นดูคนสูงอายุสองคนนะฮะ